เอามา เอาเป็นสองเรื่องแรกวอร์มๆก่อนแล้วกัน ไปอ่านเจอมาเกี่ยวกับประสบการณ์ของฝั่งอเมริกาบ้างที่ได้พบได้เจอกัน คือเรื่องเนี้ยจะให้ชื่อว่าตู้นอนแล้วกัน คือมันเป็นเรื่องเล่าของคนอเมริกาคนหนึ่งที่โพสต์ลงในกระทู้ของ Reddit ถ้าใครเป็นพวกชอบเล่นบอร์ดก็จะรู้จัก Reddit เนาะ คือคนคนเนี้ยคุณผู้เล่าเนี่ยเขาได้เล่าว่าเขาอะไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้มา ซึ่งการไปเที่ยวเกาหลีใต้แบบคนอายุน้อยที่ยังไม่ได้มีเงินเยอะมากนักอะก็มักจะเลือกที่จะนอนโฮสเทลหรือไม่ก็โรงแรมแคปซูลใช่ไหม ซึ่งตัวเขาเองอะตัดสินใจที่จะนอนโรงแรมแคปซูล แล้วด้วยความเป็นผู้หญิงอะเนาะห้องของโรงแรมแคปซูลของผู้หญิงอะมันก็จะแยกออกมาอีกโซนหนึ่งเลย แบบเป็นห้องสามารถล็อกประตูได้แล้วก็เป็นแคปซูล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 กันอะไรอย่างนี้โดยห้องของคุณผู้เล่าคนเนี้ยมันเป็นห้องที่มีแคปซูลเรียงกันทั้งหมดอะแปดช่อง ซึ่งตัวเขาค่อนข้างจะโชคดี คือเขาดันได้แคปซูลอยู่ตรงหัวมุมพอดี คือมุมในสุดเลยติดกับหน้าต่าง แต่จังหวะที่เขากำลังเดินเข้าไปต๊อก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 เข้าไปยังตู้ที่แปดแล้วกันใช้คำว่าตู้ที่แปดไอ้ตู้ที่เจ็ดเนี่ยตู้ข้างๆกับเขาเนี่ยมันดันมีคนคนหนึ่งอะนอนอยู่แล้วนอนอยู่ในตู้อยู่แล้ว ซึ่งโดยปกติคนเราเวลานอนโรงแรมแคปซูลหรือตู้แคปซูลเนี่ยเราจะเอาหัวเข้าไปด้านในแล้วเอาเท้าออกมาด้านนอกแล้วก็ปิดม่านใช่ไหมอันนี้คือลักษณะปกติของคนนอนโรงแรมแคปซูลแล้วกันแต่ไอคนที่นอนอยู่ก่อนหรือไอตู้เจ็ดเนี่ยมันดันเอาหัวออกมาด้านนอกเว้ยก็คือกลับด้านอะแล้วผ้าม่านอะก็ไม่ปิดมันก็แปลกๆแปลกๆนิดนึงลักษณะผิดผิดลักษณะของคนนอนตู้แคปซูลแต่เข้าใจได้เขาอาจจะเป็นคนไม่ชอบที่แคบหรือขี้ร้อนหรืออะไรเราเราไม่รู้เนาะก็เลยช่างมันซึ่งนั่นแหละไอ้คนคนนี้กำลังนอนอยู่ตัวของผู้เล่าก็เดินผ่านแล้วก็สังเกตเห็นว่าที่บริเวณหน้าตู้มันจะมีราวไว้แขวนนั่นแขวนนี่แขวนนู่นข้าวของเครื่องใช้ของคนที่นอนในตู้โดยที่แขวนอ่ะมันมีเสื้อโค้ทตัวหนึ่งเป็นโค้ทยาวๆกับชุดเดรสสีขาววางอยู่ข้างๆกันแขวนอยู่ข้างๆกันซึ่งเขาก็อ่ะโอเคช่างมันเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันละกันและด้วยการที่เขาเดินทางจากอเมริกามาเกาหลีใต้มันนานมันไกลเนาะเขาก็เหนื่อยก็เลยกะว่านอนเออนอนก่อนงีบสักงีบหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยตื่นไปเที่ยวตื่นมาทำอะไรช่างไอคนที่อยู่ตู้ข้างๆซึ่งจนเขาหลับจากการเดินทางอ่ะเขานอนเขานอนนานมากเพราะมันเหนื่อยเนาะจนตื่นมาก็เจอผู้หญิงคนเดิมยังอยู่ในตู้เว้ยยังอยู่ในตู้นอนปกติเลยนะคราวนี้อยู่ในลักษณะที่พอจะมองเห็นหน้าได้แต่เห็นด้วยการที่ใส่แมสปิดหน้าคือมีแมสทั้งหน้าเลยเหมือนคนมาร์กหน้าก็โอเคช่างมันเขาก็เลยออกไปท่องไปเที่ยวตามปกติแต่มันก็มีคำถามในใจเว้ยว่าโดยปกติคนที่เลือกพักโรงแรมแคปซูลมันจะเอาไว้ใช้แค่นอนแล้วก็เน้นไปเดินเที่ยวเยอะๆๆๆเพราะว่ามันไม่ได้นอนสบายอะไรมากมายหรอกมันเป็นแค่ตู้เล็กๆตู้แค่ประมาณแค่นี้เออแล้วก็เอาตัวเข้าไปนอนมีที่เสียบโทรศัพท์มีที่ชาร์จแบตมี หมอนผ้าห่มให้แค่นี้เลยมันไม่ค่อยเหมาะกับคนที่แบบมาใช้เวลากับการนอนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีคำถามนิดหน่อยแต่ช่างมันไว้กลับไปถ้ายังเจออยู่ก็ค่อยว่ากันซึ่งพอกลับมาจากการออกไปเดินเที่ยวก็เจออีกเว้ยเจอไอ้คนคนเดิมอะยังคงนอนอยู่ที่เดิมลักษณะเหมือนเดิมเสื้อโค้ทกับชุดเดรสก็ยังคงอยู่ที่เดิมไม่มีการขยับไปไหนเลยซึ่งคราวนี้เขาไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เพลียละมันเป็นอาการของการตื่นตัวเต็มที่เพราะได้เดินเที่ยวเล่นมาละก็เลยลองพยายามสังเกตเว้ยก็เห็นว่าคนคนนี้ไม่มีแม้แต่กระเป๋าเดินทางแสดงว่าอาจจะไม่ใช่นักท่องเที่ยวก็เลยอ่ะช่างมันละกันเมินๆไปก่อนก็ไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จก็มาเข้านอนจนนั่นแหละวันที่สามของการมาเที่ยวก็ยังคงเห็นคนคนเดิมอยู่ที่เดิมๆลักษณะเหมือนเดิมไม่ว่าเขาจะตื่นนอนก่อนนอนไปเที่ยวกลับมาก่อนออกไปเที่ยวมันอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ขยับไปไหนเลยเว้ยและสิ่งที่แปลกเลยคือเขาไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนเนี้ยชัดๆเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะพอเวลาที่เห็นลักษณะของผู้หญิงคนเนี้ยก็จะเป็นห่อตัวดูโทรศัพท์บ้างแบบนอนขุดอย่างเงี้ยหรือใส่แมสมั่งใส่แมสแบบมาร์กหน้าบ้างหรือหลับแล้วเอาผ้าคลุมโปงบ้างมันแปลกเว้ยคือถ้ามึงอยากความต้องการความส่วนตัวขนาดนั้นนะมึงก็แค่หันหัวเข้าไปข้างในไหมทำไมถึงหันหัวมาข้างนอกแต่นั่นแหละโอเคช่างมันจนเขาใช้เวลาอยู่กับโรงแรมแคปซูลอันเนี้ยสองอาทิตย์คือเขามาเที่ยวทั้งหมดสองอาทิตย์ผู้หญิงคนเนี้ยก็อยู่กับเขาด้วยอ่ะสองอาทิตย์เต็มๆเลยเว้ยไม่ย้ายโรงแรมไม่ย้ายห้องนอนไม่ย้ายที่พักไม่ไปไหนเลยไม่ว่าเขาจะโผล่กี่โมงเข้าบ้านเข้ามาที่พักกี่โมงตื่นกี่โมงไปเที่ยวกี่โมงก็จะเจอไอ้คนคนนี้อยู่ที่ตู้เนี้ยตลอดเวลา ซึ่งนั่นแหละมันแปลกมันแปลกมากๆจนกระทั่งคืนหนึ่งเป็นคืนที่ใกล้จะกลับละตัวของผู้เล่าเขากำลังนอนอยู่ในแคปซูลของตัวเองเนาะตอนแรกเขาก็เอาหัวหันไปทางหมอนตามปกติก็คือหันหัวเข้าไปด้านในก็นอนนอนนอนสักพักได้ยินเสียงเหมือนคนคุยอะไรสักอย่างแบบอื้ออ้าอื้ออ้าเหมือนคุยโทรศัพท์ก็เกิดความสนใจไว้ว่าเอ๊ะหรือเป็นตู้ข้างๆวะในที่สุดก็จะได้ยินสิ่งที่มันพูดหรือลักษณะบทสนทนาว่ามันเป็นคนยังไงก็เลยแอบฟังแต่ด้วยความที่หัวมันอยู่ข้างในอ่ะมันก็ได้ยินไม่ชัดใช่ไหมก็เลยตัดสินใจค่อยๆหมุนตัวกลับมาเว้ยให้หัวมันอยู่ทางม่านจะได้แอบฟังชัดๆพอเอาหัวไปทางม่านคราวนี้มันได้ยินชัดแล้วว่าสิ่งที่ตู้ข้างๆพูดคือคำว่าเตียงสบายไหมเตียงนอนอะสบายไหมตัวของเขาเองไอ้ตัวผู้เล่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเรื่องผีมากๆเขาเรียนรู้การเอาตัวรอดจากผีมาเยอะมากเว้ยว่าผีถามผีทักคนน่ากลัวถามคนน่ากลัวทักเนี่ยอย่าตอบไม่ว่าจะผีห้องน้ำผีสาวปากฉีกหรืออะไรก็ตามแต่เมื่อมีประโยคคำถามจากสิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่มึงต้องทำคือห้ามตอบตัวเขาก็เลยไม่ตอบเว้ยทำเป็นไม่ได้ยินแล้วก็หลับไปทั้งอย่างนั้นเลยโชคดีที่มันไม่ได้มีมือมีแขนมีขาอะไรยื่นเข้ามาในตู้แคปซูลของเขาจนวันต่อมาเป็นวันที่เขาต้องเช็คเอาท์เพื่อจะกลับอเมริกาตอนที่เขาเช็คเอาท์เนี่ยเขายืนคิดในใจนานมากเลยเว้ยว่าเขาจะลองถามผู้จัดการดีไหมว่าห้องที่เขาอยู่เนี่ยไอ้ตู้เจ็ดมันมีคนอยู่จริงๆไหมหรือมันไม่ใช่คนแต่แหละสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ถามออกไปไจบครับเป็นเรื่องวอมๆเรื่องแรกเป็นประสบการณ์น่ากลัวน่ากลัวแล้วกันของตัวคนอเมริกันคนหนึ่งที่ไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้เอามาต่อเรื่องวอร์มเรื่องที่สองนะคือเรื่องนี้จะให้ชื่อว่าเสียงของใครคือเรื่องนี้มันเริ่มต้นขึ้นตอนปี สองพันสิบหก ตอนที่ตัวของผู้เล่าเนี่ยเขาอายุได้สิบหกปีตัวของผู้เล่าเป็นผู้ชายนะคือณตอนนั้นอ่ะเขามีแฟนอยู่คนนึงซึ่งเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะชอบจับผิดขี้หึงขี้หวงประมาณนึงเลยมันทำให้เขาไม่ค่อยจะใส่ใจเวลาที่ผู้หญิงคนนี้พูดแบบว่าคนนั้นเป็นใครคนนั้นคือใครทำไมเธออยู่กับคนนั้นเธออยู่กับคนนี้เพราะว่าออกแนวรำคาญอืมแต่วันนั้นเองอ่ะตัวของผู้เล่าอ่ะอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็กำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนเขาด้วยแหละที่เป็นคนค่อนข้างจะจู้จี้ขี้บ่นแล้วก็ขี้หึงขี้หวงซึ่งกำลังคุยกันออกรสออกชาติเลยสนุกกำลังเล่านั่นเล่านี่ให้ฟังจู่ๆฝั่งผู้หญิงฝั่งแฟนก็ถามขึ้นมาคำถามไว้ว่าเธออยู่กับใครอ่ะซึ่งตัวของผู้เล่าก็อยู่บ้านคนเดียวก็ก็หงุดหงิดเว้ยว่าถามทำไมวะไม่มีอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่ในห้องตัวของแฟนสาวก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วผู้หญิงที่อยู่ในห้องกับเธอคือใครซึ่งตัวเขาก็หงุดหงิดว่าไม่มีอยู่ในบ้านคนเดียวไม่มีแม้แต่เงาของคนในบ้านด้วยซ้ำซึ่งตัวแฟนเขาก็เลยถามต่อว่าเอ้าแล้วผู้หญิงคนนั้นนะพูดทำไมเกี่ยวกับอะไรปีนเข้าหน้าต่างปีนเข้ามาทางหน้าต่างเกี่ยวกับหน้าต่างกับการปีนอ่ะคืออะไรเสียงทีวีหรออะไรเงี้ยตัวผู้เล่าเขาบอกไม่มีในห้องนอนฉันไม่มีทีวีชั้นสองของบ้านที่ฉันอยู่เนี่ยไม่มีทีวีด้วยซ้ำจะดูต้องดูลงไปชั้นหนึ่งซึ่งมันก็เหมือนคำถามของผู้หญิงงี่เง่าขี้หึงทั่วไปที่แบบถ้าอยู่กับใครปะเนี่ยเหมือนลองใจเหมือนอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเป็นแบบนั้นเขาก็เลยปัดปัดรำคาญไปจนหลังจากนั้นไม่นานตัวของผู้เล่ากับตัวแฟนสาวคนนี้ก็ทะเลาะมีอะไรปัญหานิดหน่อยกันจนกระทั่งเลิกลากันไปจนวันเวลาก็ผ่านมาได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนหลังจากเลิกลากับผู้หญิงคนนั้นมันมีอยู่วันหนึ่งแล้วกันที่คล้ายๆกับวันนั้นเลยตัวของผู้เล่าอ่ะกำลังนอนคุยโทรศัพท์กับเพื่อนสนิทอยู่ซึ่งก็คุยสัพเพเหระกันตัวฝั่งนั้นอ่ะเป็นคนกำลังเล่าเรื่องด้วยซ้ำแต่จังหวะที่เล่าเล่าอยู่อยู่ดีก็หยุดเว้ยซึ่งตัวเขาตัวเขาก็ที่เห็นว่าเพื่อนหยุดเล่าไปดื้อๆก็เลยถามว่าหยุดทำไมมีอะไรตัวฝั่งปลายสายเลยบอกว่าเฮ้ยแม่มึงกำลังคุยอะไรกับมึงเปล่าแบบหรือมีใครคุยกับมึงไหมกูได้ยินก็เลยหยุดให้อะไรเงี้ยตัวพวกเราบอกว่าเปล่ากูอยู่คนเดียวมึงได้ยินใครก็เนี่ยกูได้ยินเสียงผู้หญิงพูดประมาณว่ากำลังจะปีนเข้ามาทางหน้าต่างแล้วซึ่งคราวเนี้ยตัวพวกเรามัน flashback ละถึงวันที่แฟนเก่าคนนั้นเคยได้พูดประมาณนี้ไว้มันก็เริ่มขนลุกเริ่มหลอนละซึ่งตอนนั้นเองตัวของผู้เล่าก็เลยบอกว่าเอาดีๆมึงได้ยินยังไงไหนเล่าให้ฟังซิซึ่งทางปลายสายก็เลยบอกว่าไม่ดีละคราวนี้เสียงมันหายไปละแต่ก่อนที่เสียงมันจะหายไปมันไม่ใช่เสียงผู้หญิงคนเดียวนะมันเป็นเสียงคุยกันของผู้หญิงและผู้ชายเว้ยซึ่งตัวผู้เล่าก็เริ่มรู้สึกขนลุกเริ่มกลัวก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือพ่อแม่กลับมาแล้วแล้วอยู่ข้างล่างแล้วมันแบบเสียงมันดังอ่ะพ่อแม่คุยกันเสียงดังหรือเปล่าก็เลยลอยขึ้นมาถึงห้องเขาได้อะไรเงี้ยตัดสินใจเปิดประตูจากห้องไปเพื่อดูว่ามีใครมาในบ้านหรือยังแต่พอเปิดไปอ่ะมันไม่ได้มีใครอยู่ในบ้านเลยเว้ยคิดไปอีกมุมหนึ่งว่าหรือจะเป็นโจรวะตัวของผู้เล่าตัดสินใจเดินลงจากห้องนอนอ่ะต๊อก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 ลงไปอย่างข้างล่างเพื่อจะเช็คว่ามีใคร เข้ามาในบ้านหรือเปล่า ซึ่งพอลงมาข้างล่างเว้ยตัวของเพื่อนที่กำลังคุยโทรศัพท์ด้วยอยู่นะก็พูดขึ้นมาว่ามึงแต่เอาจริงนะเว้ยเสียงผู้ชายอ่ะมันโคตรหลอนเลยเหมือนดูหนังผีอยู่เลยอ่ะมันดันเป็นจังหวะที่ตัวผู้เล่าอ่ะเดินเข้าไปในครัวพอดีกำลังแบบมึงมาพูดอะไรตอนนี้วะแต่เสียงประตูก็เปิดขึ้นโชคดีที่มันเป็นพ่อกับแม่เขาที่กลับมาบ้านเขาก็เลยตัดสินใจเล่าทั้งหมดให้แม่ฟังเลือกที่จะเล่าให้แม่ฟังนะเพราะเล่าให้พ่อฟังพ่อจะด่าปัญญาอ่อนไร้สาระอะไรอย่างนี้เลยเล่าให้แม่ฟังพอเล่าให้แม่ฟังอ่ะแม่เขาก็ยังดีที่ take action และใส่ใจก็เลยบอกว่างั้นเราขึ้นไปดูข้างบนด้วยกันไหมลูกเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเป็นเพื่อนตัวของผู้เล่ากับแม่ก็เดินกลับขึ้นไปห้องชั้นบนนะเพื่อจะเช็คว่ามันได้มีโจรหรือมีอะไรก็ตามแต่ที่ผิดปกติด้านบนไหมพอเดินขึ้นไปถึงบันไดประมาณขั้นบนๆละจะสุดท้ายจะขึ้นมาชั้นสองละประตูห้องบานหนึ่งซึ่งไม่ใช่ห้องนอนของเขานะมันเปิดออกก่อนมันแอดแล้วมันก็ปิดปั้งกระแทกเงี้ยปั้งใส่ใส่หน้าเลยซึ่งเขากับแม่เขาก็ช็อกเว้ยยืนอึ้งเลยแล้วก็มีเสียงกดชักโครกอ่ะสูแบบกดชักโครกเหมือนมีคนใช้อ่ะแต่พ่ออยู่ข้างล่างเขากับแม่อยู่ข้างบนแค่สองคนในบ้านไม่มีใครอื่นแล้วช็อกเลยเว้ยตอนนั้นน่ะเขารู้ได้แล้วว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรบางอย่างแน่นอนแต่ที่น่าแปลกคือนั่นน่ะคือเหตุการณ์เดียวที่เขากับแม่แล้วก็คนในบ้านเจอเว้ยจนกระทั่งย้ายออกจากบ้านไปอืมจบครับเรื่องที่สองขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้